สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ สำคัญ คนละครึ่งเฟสสี่ สำคัญ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน มีโครงการไหนแจกเงินเพิ่มอีกไหม คลิปนี้ครับ มีเรื่องสำคัญในโครงการต่างๆ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับผม สิ่งที่สำคัญที่ต้องติดตามการสำหรับเรื่อง ม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ หลายท่านทราบกันดีนะครับผมว่าทยอยโอนเงินอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน สิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนแล้วก็พูดมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในเรื่องของการจะได้เงินช้าหรือเงินเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่คุณผูกบัญชีกับพร้อมเพย์แล้วผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะบัตรประชาชนในเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยสามารถนะครับเปลี่ยนเป็นบัญชีโอนเงินได้ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำการทำแบบนั้นเพราะว่าทางประกันสังคมเขาโอนเงินให้คุณทางวิธีนั้นนะฮะเรื่องนี้ผมจะย้ำจนทุกท่านได้เงินจนจนครบนะครับเพราะว่าหลายท่านยังไม่ได้เงินก็เพราะเรื่องนี้นะฮะต่อมาเรื่องที่สองครับคนละครึ่งในเฟสที่สี่นะฮะเรื่องสำคัญก็คือนะครับถึงการลงทะเบียนนะครับผมก็ทยอยนะฮะลงกันไปนะครับจนยอดนะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครที่ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ยอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับไม่แน่อาจจะหมดแล้วก็ได้นะฮะก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคนละครึ่ง ดอท คอม ดูก็ได้แล้วก็ใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับก็อย่าลืมยืนยันตัวตนนะฮะสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนจากนั้นก็คนใหม่เนี่ยก็ใช้สิทธิ์ได้วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้นะครับส่วนคนเก่าเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วแต่อย่าลืมนะครับอย่าปล่อยเวลาเลยไปต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้านี้ไม่งั้นเนี่ยจะถูกตัดเงินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทไปเลยนะฮะส่วนในเรื่องของการเพิ่มเงินคนละครึ่งเฟสสี่ตอนนี้มติครม.เนี่ยต้องติดตามกันต่อไปมติครม.รอบที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีการพูดเรื่องนี้แต่ในสัปดาห์หน้าไม่แน่เรื่องนี้อาจจะเอาไปพูดและมีการเพิ่มวงเงินให้นะครับต้องติดตามกันต่อครับสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่สี่นะฮะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรประชาชนนะครับอย่างที่ผมเคยย้ำเตือนนะครับว่าคุณจะได้เงินสองร้อยบาทในโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการชื่อว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนนะครับชื่อว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือการเอาข้อมูลของคนที่เคยเข้าร่วมโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนคุณจะได้เงินสองร้อยตรงส่วนนี้นะครับแล้วหลายท่านก็ทยอยได้แล้วแต่ข้อสำคัญแต่หลายท่านได้แต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองได้ มีวิธีการเช็คแบบเร็วๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้ร้านค้านะที่เขาร่วมโครงการ คนละครึ่งก็ได้นะ คุณไปบอกเขาแล้วเอาบัตรประชาชนพกไปนะครับ บอกว่าลองเช็คยอดเงินให้หน่อยว่ามีโครงการเพิ่มกำลังซื้ออยู่ในยอดเงินบัตรประชาชนไหมนะ และให้ร้านค้าเช็คให้ ถ้ามีเงินสองร้อย คุณก็จัดการใช้เลยครับ เพราะว่าไม่สามารถเก็บสะสมต่อไปในเดือนหน้าได้นะครับ ใช้หมดเดือนต่อเดือน ได้เดือนกุมภานี้ เดือนมีนาและเดือนเมษาสามเดือนนะครับ บัตรสวัสดิการอันนี้เช็คง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณมีบัตรสวัสดิการคุณก็ได้สองร้อย ก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับ แล้วเวลาใช้เนี่ยต้องบอกร้านค้าด้วยนะครับ เพราะบางทีเขาบอกยอดคุณหมด แต่จริงๆแล้วเงินมันแบ่งเป็นสองส่วน เงินที่คุณได้ต่อเดือนทำปกติกับเงินเพิ่มกำลังซื้อมันเป็นสองโครงการ คุณจะต้องบอกด้วยว่าบอกร้านค้าดีด้วยนะว่าจะใช้เงินในโครงการไหนนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องครับ โครงการไหนจะมีการแจกเงินเพิ่มอีกนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะได้ยินข่าวกระแสโครงการอะไรใหม่ๆ โครงการเราชนะโครงการอื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่มีทั้งสิ้น เพราะว่าตอนนี้นะปัจจุบัน ก็มีโครงการที่ผมเล่าไปทั้งหมดตอนต้นคลิปนี้นะครับ อย่างอื่นยังไม่มีแน่นอนครับ ถ้ามีความคืบหน้าใดๆเนี่ยในโครงการไหนเพิ่มอีก ผมต้องนำมาฝากคุณอย่างแน่นอนอยู่แล้ว โครงการที่คาดการณ์นะครับว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มนะครับ ที่ต้องติดตามกันนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คนละครึ่งในเฟสสี่นะครับ ตอนนี้เริ่มอยู่ มีลุ้นนะครับ เพิ่มวงเงินอาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าเป็น สามพัน ก็คือเพิ่มให้จากเดิมอีกนะครับ เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือโครงการแรกที่มีลุ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์ โครงการเราชนะ ม สามสาม เรารักกัน ถึงจะกลับมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการหยุดงาน ไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ ถ้าไม่มี เราอยู่ในการเปิดประเทศ สองโครงการนี้ไม่มีทางกลับมาแน่นอนนะครับ ส่วนโครงการที่หลายท่านเคยใช้และชอบใจคือช็อป ชิมช็อปใช้นะครับผม ขออภัยนะครับ ชิม โครงการชิมช็อปใช้เนี่ย คือเป็นโครงการที่ แรกๆเลยนะครับ ที่ออกมาและให้เงินสด แต่โครงการนี้ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าข้อดีคือไม่ต้องออกเงินเลย รัฐออกให้ เต็มเต็มเลยครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อันนี้เนี่ยโครงการที่ผ่านมา ในโครงการที่มีโอกาสมาก็จะเป็นหน้าตาโครงการเหล่านี้นะครับ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ที่กำลังเริ่มอยู่ก็ถ้าเกิดว่าคนละครึ่งเพิ่มเงิน โครงการเพิ่มกำลังซื้อก็จะได้รับการเพิ่มเงินด้วยนะครับ จากรอบที่ผ่านมาคนละครึ่งนะครับ อย่างเฟสสามที่ผ่านมาคนละครึ่งเพิ่มเงิน เพิ่มกำลังซื้อจากเดิมเนี่ยได้สองร้อยก็เพิ่มเป็นห้าร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเพิ่มก็จะเพิ่มตามเป็นเงาตามตัวกันไปในแต่ละโครงการนะครับ แล้วโครงการ ที่ จะมาอีกนะครับในเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นโครงการที่ลด รายจ่ายต่างๆนะครับ เช่นลดประกันนะครับอันนี้ลดประกันสังคมเนี่ยก็ทยอยคือโครงการออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้อนุมัตินะครับคือมีแน่นอนแต่ว่าต้องรอการอนุมัติก่อนถึงจะเริ่มใช้ได้นะครับลดไม่ว่าจะม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์นะฮะแล้วตอนนี้ก็มีจัดต่างๆที่อันนี้อันนี้เป็นโครงการที่เริ่มแล้วนะครับคือลดราคาสินค้า ค่าครองชีพนะครับให้ถูกลง คุณก็สามารถ ในหมู่บ้านของคุณลองสอบถามดูได้นะครับว่ามีที่ไหนที่เขาลดราคาให้อย่างเยอะๆนะครับ ก็ทุกคนทุกฝ่ายนะก็แต่ละท่านก็ออกมาช่วยออกมา แบ่งปันอะไรต่างๆกันนะครับ แต่ก็ยังมีลุ้นอีกนะครับโครงการในพวกในอาจจะเป็นเอกชนออกมาทำนะครับเช่น ในปีที่แล้วนะครับก็มีมิสทีนนะครับสู้โควิดโครงการนั้นก็ให้ หนึ่งพัน บาทนะเป็นโครงการยอดฮิตมากๆนะครับอันนี้คือเอกชนที่ออกมาช่วย ต้องติดตามครับว่าจะมีเอกชนคนไหนนะครับผมใน กลุ่มไหน ออกมาทำโครงการแบบคล้ายๆมิสทีนสู้โควิดอีกหรือเปล่านะครับ นี่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยว่าจะมีโครงการไหนที่น่าสนใจแล้วจะมีแนวโน้มว่าจะมีเกิดขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องครับที่ติดตามผมนะครับนอกจากคุณจะติดตามเรื่องราวที่ผมเล่าแนวๆนี้แล้วผมยังมีทำคลิป สอนให้คุณใช้ทุกอย่างในโลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับยุคนี้คนทุกคนส่วนใหญ่มี มีร้านค้าออนไลน์มี Facebook มีทุกอย่างกันหมดแล้วแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีผมพร้อมสอนคุณนะครับแล้วมีคลิปสอนไว้เยอะมากวิธีการที่คุณจะเข้าไปดูครับโดยกดชื่อคลิปนี้นะครับกดเสร็จจะมี ไลน์ แอด แอดไลน์เสร็จเด้งไปหา ไลน์ปุ๊บจะมีคลิปแนะนำให้คุณเห็นเยอะมากนะฮะ เพียงคุณกดเข้าไปในเรื่องที่คุณสนใจแล้วก็ไปเรียนรู้ในคลิปต่างๆที่ผมจัดทำสอนเอาไว้ และถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษคุณสามารถแอดไลน์ตรงนั้นมานะครับแล้วมาพูดคุยส่งมาให้ผมได้นะผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะเพราะว่าคนเนี่ยเข้ามาสอบถามผมเยอะมากๆก็ถ้าผมสะดวกผมก็จะไล่ตอบตามแต่ละคนนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่มาพูดคุยกันไม่ว่าจะใต้คอมเมนต์แต่ละคนผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะแต่บางทีตอบไม่ทันจริงๆเพราะวันๆหนึ่งก็มาเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านจากหัวใจ คุณอยู่กับผมมาตลอดนะครับยังไงรักษาสุขภาพผมรักคุณมากๆเลยนะครับทุกคนผมรักทุกคนที่ติดตามและเป็นแฟนคลับกันอย่างต่อเนื่องครับยังไงรักษาสุขภาพมากๆดูแลตัวเองมากๆครับถ้ามีความคืบหน้าใดๆในโครงการไหนผมจะรีบนำมาฝากทุกท่านในก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม